สงสารเขาก็เทศนาเสร็จแล้วแล้วก็จะเดินทางไปค่ายสตรีที่เชียงใหม่ โอเค ก็ ยินดีที่ได้เห็น ทุก องค์และอากูกลับมา โอเค วันนี้เราจะฟังการเทศนาจากพระคำของพระเจ้า เสร็จแล้วจะมีพิธีมหาสนิทนะครับ เราจะ เริ่มต้นที่มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปด มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปดตรัสว่าเหตุ เหตุฉะนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นคน ดีพร้อม คำว่าดีพร้อมภาษาอังกฤษใช้คำว่า perfect หมายความว่า สมบูรณ์แบบ หมายความว่า ตรงข้ามกับบริสุทธิ์ เหมือนอย่างพระบิดาของพวกท่านผู้ซึ่งทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ บริสุทธิ์คือผู้ดีพร้อมภาษาไทยคำว่าดีพร้อมคือ perfect เรียนของว่า perfect อ่ะ สาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษาถ้อยคำของพระองค์ไว้สำหรับเราในสมัยนี้ ที่เป็น อาหารแห่งชีวิต ที่ชำระเราให้บริสุทธิ์ ขอพระเจ้า ชำระเราด้วยความจริง พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงอาเมน เราได้รับการชำระ โดยพระวจนะของพระเจ้า ในปฐมกาลบทที่สิบเจ็ด ข้อหนึ่ง พระเจ้า เรียกอับราฮัม ในปฐมกาล อันนี้ไม่ work เนาะ อ๋อเนี่ย ต้องใช้ใช่ไหม ต้องเปิดเปิดไว้ก่อนใช่ไหม
เจนต้องเปิดค่ะ
ฮัลโหลโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ๋อไม่ได้เปิดอ๋อเข้าใจ ขอบคุณมากโอเค ขอบคุณมาก ในปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่ง และเมื่อ อับราม มีอายุ ได้เก้าสิบเก้าปี ก่อนที่พระเจ้าเปลี่ยนชื่อ เป็นอับราฮัม ชื่อของอับราฮัมคืออับราม แต่พระเจ้าให้เป็นชื่อ อับราฮัม เมื่อเราได้รอดและในยุคใหม่ พระเจ้า จะมีชื่อของเราชื่อ แห่งสวรรค์ที่จดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เราจะได้รู้ เวลานั้น พระเจ้าทรงปรากฏแก่ อับรามและตรัสแก่ท่านว่าเราเป็นพระเจ้า ผู้ทรง มหิท ผู้ทรง มหิทธิฤทธิ์ จง ดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเจ้า จงเป็นคนดีพร้อมพระเจ้าบอก อับราฮัม จงเป็นคนสมบูรณ์แบบ ความปรารถนาของเราคือเดินกับพระเจ้าเป็น คน ดีพร้อมเป็นคนสมบูรณ์แบบในสดุดีบทที่ ยี่สิบสี่ตรัสว่า ให้มีมือสะอาดและ ใจบริสุทธิ์ เราจะไม่อับอายวันที่เราต้องยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเมน Thank you. ในสดุดีบทที่สิบเก้าข้อสิบเจ็ด ดาวิด บอกว่า พระราช บัญญัติ ของพระเจ้านั้นดีพร้อม ดีพร้อม ฟื้นฟู ลิงวน ใช่ไหม ลิงวน พูดตามผมลิงวน
ลิงวน
ลิงวนอ่าขอบคุณครับผมไม่ได้รู้ว่าผมพูดไม่ชัด
ค่ะ
นะ ทำไมอาจารย์พูดคำว่าลิงวน เพราะภาษาไทยไม่มี มีอย่างผมว่าก็มีเนาะ แต่ภาษาไทยไม่มีคำแปลตรง ภาษาอังกฤษเรียก soul ใช่ไหม ลิงวน อ่า แรงจริงช้ำๆในสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อหนึ่ง เหตุฉะนั้น โดยมีบรรดาพระสัญญาเหล่านี้แล้ว พวกที่รัก อย่างยิ่ง ออกจาก พลาสติกดีกว่าเนาะ จงให้พวกเราชำระพวกเราเองจากความโสโครกทุกอย่างแห่งเนื้อหนังและจิตวิญญาณ โดยทำให้ความบริสุทธิ์สมบูรณ์ในความเกรงกลัวพระเจ้า Thank you เมื่อเราเกรงกลัวพระเจ้า เราจะระวังให้ดี เราจะหลีกเลี่ยงอบายมุข หลีกเลี่ยงความบาป เพราะเรากลัวพระเจ้า ผู้ใดที่เป็นลูกของพระเจ้า ถ้าเราทำผิดพระเจ้าจะตีสอน แต่ถ้าเราทำผิดได้ แต่พระเจ้าไม่ตีสอน มันน่ากลัว เรารักลูก เราให้ตี รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เหมือนกัน พระเจ้าทรงรักเรา เราทำผิด คิดถึง ยี่สิบ ปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อน เมื่อผมทำผิดเกิดอะไรขึ้น ปั๊มเสีย เดี๋ยวรถเสีย มีปัญหา แต่เมื่อเราเดินกับพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเราเดินกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าเรารับการข่มเหง อันนั้นก็เป็นพระพรด้วย เพราะว่าพระคัมภีร์สอนว่าทุกคนที่จะใช้ชีวิต เหมือนแบบพระองค์ก็จะได้รับการข่มเหง โอเค เราก็จะแวะไปดูทิตัส ทิตัสบทที่สองข้อสิบเอ็ด เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำความรอดมาได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว เสียงของพระเจ้าออกไปทั่วโลก ได้ลงว่าจงกลับใจเสียใหม่ ควักพระคุณของพระเจ้า พระคุณสอนพระคุณ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบหก ทิตัสบทที่สองข้อสิบสองตรัสว่า โดยสอนพวกเราว่า โดยการละทิ้งการอธรรมและตัณหาต่างๆฝ่ายโลกนี้ พวกเราควรดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างชอบธรรมและตามทางของพระเจ้า ในโลกปัจจุบันนี้ โลกปัจจุบันนี้กำลังไปนรก โลกปัจจุบันนี้ทั่วโลกมันเสื่อมไป บุคลิกศีลธรรม การกระทำ มันกำลังจะเสื่อมไป แด่พระเจ้าให้เราเดินกับพระองค์อย่างชอบธรรม และตามทางของพระเจ้า ข้อที่สิบสาม โดยมองรอคอยความหวังอันมีสุขนั้น และการปรากฏอันทรงสง่าราศีของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราคือพระเยซูคริสต์ ผู้ได้โปรดประทานพระองค์เองเพื่อพวกเราเพื่อพระองค์จะทรงไถ่พวกเราให้พ้นจากความชั่วช้าทุกอย่างและทรงชำระหมู่ชนพิเศษให้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ สำหรับพระองค์เอง ซึ่งมีความกระตือรือร้นในการงานที่ดีทั้งหลาย รู้สึกจากการอธิษฐานในห้องอธิษฐาน เป็นห้องของลูกชาย แต่ลูกชายมาประเทศไทยก็ไม่มาหาเรา เพราะว่าเขาเขาติดแฟน เขารู้ลูกชายอยู่ที่ออสเตรเลียนะ เขารู้ว่าเขามาประเทศไทยอยู่กับพ่อไม่สนุก เพราะว่าเขาอยากเที่ยว เขาอยากทำอะไร ผมก็ช่วยเขาไม่ได้ เรารับใช้พระเจ้าก่อน เขาอยากมาเขาก็มาได้แต่เขาไม่มา เขาไปภูเก็ตกับแฟน ฝนตกทุกวัน แล้วท้องเสียอีก <laughs> กินอาหารเป็นพิษ ไม่มีความสุขเสียเงินมาประเทศไทย เพราะอะไร เขาไม่มาหาพ่อก่อน ใช่ไหม เหมือนมีวันไม่ดีเพราะอะไร บางคนตอนเช้าตื่นเช้าไม่มาหาพ่อก่อนคือพระบิดา ตื่นเช้าทำอะไร เท้าเขาสู้ๆ อธิษฐาน ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ถ้าเขาโทรมาอาจารย์วันนี้ไปหากษัตริย์อังกฤษ ยังไม่ว่างเพราะอะไร เอ้า ยังไม่คุกเข่าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเยซูกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ก่อนที่ผมถ้าสมมติว่าเขาเรียกไปหากษัตริย์ในโลกนี้ สมมติว่าเรียกไปหากษัตริย์อังกฤษ ข้อหนึ่ง ผมไม่คุกเข่าต่อหน้ากษัตริย์อังกฤษ ผมจะเคารพใช่ไหม แต่คุกเข่าต่อหน้าพระเยซูเท่านั้นนะ นี่คือความรู้สึกของผม พระคัมภีร์สอนว่าจงให้เกียรติกษัตริย์ แน่นอน เราต้องให้เกียรติกษัตริย์ใดๆทั่วโลก แต่ ก่อนที่เราทำอะไรในชีวิต เราคุกเข่ากับกษัตริย์แห่งสวรรค์คือพระเยซู เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ อาเมนไหมครับ
อาเมน
อาเมน โรมันบทที่สิบสามข้อแปดพี่น้องเรามีคำตอบสำหรับชีวิตในพระคำของพระเจ้า นี่เป็นทางไปสวรรค์นี่เป็นทางราบรื่น นะครับที่ถ้าท่านเชื่อ โอ้โหท่านจะมีชีวิตนิรันดร์ บางคนรอดวันนี้แล้วพรุ่งนี้รอดไหม บางคนเคยเชื่อเมื่อก่อนผมเข้าโบสถ์เมื่ออายุสิบห้าขวบ มีคนร้องไห้พระเยซูพระเยซูพระเยซู เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อแล้ว หลังจากนั้นยี่สิบปีผมก็ทำงานเป็นบุรุษพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู เจอผู้หญิงคนนั้นที่เคยที่เคยเกลียดพระเยซูพระเยซู ไม่เชื่อแล้ว ไม่เอาไม่ต้องพูดเรื่องพระเยซู ทิ้งพระเยซูแล้ว โอ้ เราต้องเชื่อ เชื่อทุกวันเชื่อ เชื่อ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 นะครับ ทางไปสวรรค์คับแคบผู้ที่หาพบก็มีน้อย โรมันบทที่สิบสามข้อแปด อย่าเป็นหนี้สิ่งใดๆ แก่มนุษย์คนใดเลย ยกเว้น ที่จะรักซึ่งกันและกันเพราะว่า ผู้ที่รักคนอื่นก็ทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จแล้ว ความรักเป็นคำตอบ อยากจะขึ้นสวรรค์ไหม ไม่แน่ไม่นอนกับความรอดไหมจงรักคนอื่น ความรักปิดบังความบาปมากมากมายนะพระคัมภีร์บอกใช่ไหม ข้อที่เก้าด้วยว่าคำตรัสนี้เจ้าอย่าเล่นชู้ ถ้ารัก ภรรยาไม่เล่นชู้ เหยียบไม่เล่นชู้ เจ้าอย่าฆ่าคน ไม่อย่าฆ่าคนนะ ถ้ารักคนอื่นนะ ฆ่าคนยังไงใช้บากบางคนก็ใช้บากฆ่าคนใช่ไหม บางคนก็นินทาลับหลัง ตัดตัดคอเลย ใช้บากใช่ไหม เจ้าอย่าลักทรัพย์ ถ้าผู้หญิงที่เซเว่นทอนเงินผิดคุณก็ได้ห้าบาท กลับไปคืนให้ อย่าอย่าลักทรัพย์ ไม่คุ้มค่าที่จะตกนรกเพราะห้าบาทเนาะ ใช่ไหม ถ้าเจอเจอตังค์เนี่ยเจอหนึ่งร้อยนี่ไม่ใช่อุ๊โชคดี ไม่ใช่ใครอะใครอะใคร หนึ่งร้อยบาทเจอหนึ่งร้อยบาทพี่น้องใครใครเสียหนึ่งร้อยบาทไหมก็ไปประกาศในหมู่บ้าน ถ้าเจอเงินใช่ไหม ไม่ใช่ว่าโอ้โชคดีเก็บนะ ใช่ไหม เราต้องทำกับคนอื่นนี่คือความรักพระคัมภีร์สอนว่าทำกับคนอื่นเหมือนคุณอยากให้เขาทำกับคุณนะ เจ้าอย่าเป็นพยานเท็จ เจ้าอย่าโลภ และถ้ามี พระบัญญัติอื่นใด มันก็ถูกเข้าใจอย่าง ย่อๆในถ้อยคำนี้คือ เจ้าจงรักเพื่อนบ้านของเจ้าเหมือนตนเอง เห็นไหม สมัยผมเพิ่งมาที่โครงลาน แล้วก็ไปบ้านของ อ่าพ่อแม่ ของภรรยา แล้ว หลังบ้านเขามีหมู ตุ้งตุ้ง เอ่อ ผมเอาเศษ ให้ หมูของมง เขาบอกว่าไม่ต้องให้หมูของมง หลังบ้านมีหมูของของเพื่อนบ้าน หมูของอยู่เมียน เอาทำไมผมให้หมูของมงเพราะหมูของมงผอม แต่หมูของยูเมียนมันมันตุ้งตุ้งมันอ้วน ใช่ไหม คือ เราทำดีกับชาวบ้าน ไม่ใช่ว่าทำกับยูเมียนเท่านั้นแล้วทำกับมง เหมือนกันอาคากะเหรี่ยง ไทยลาวเหมือนกันหมด ในพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าไม่ทรงเห็นแก่หน้าผู้ใดเลย นะครับ ในข้อที่สิบ ความรัก ไม่ทำอันตรายแก่เพื่อนบ้านของตนเลย เหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นการทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จแล้วของพระเจ้า และเราจะเห็น ความรักเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเช่นใน มัทธิวบทที่ห้าในมัทธิวบทที่ห้าข้อเจ็ดถึงเก้า เราจะเห็น เช่น บุคคลผู้ใดมีใจเมตตา ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระเมตตา คุณมีความรักคุณจะเมตตา คนอื่น และคุณเมตตาคนอื่นของพระเจ้าพระเจ้าจะเมตตาคุณ ถ้าไม่เมตตาคนอื่นพระเจ้าก็ไม่เมตตา พระเจ้ายุติธรรมนะ ข้อที่แปด บุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ ผู้นั้นก็เป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า การที่จะได้รักเพื่อนบ้าน ต้องมีใจบริสุทธิ์ด้วย หมายความว่าใจไม่มีอคติ ใจไม่มีปัญหากับคนเพื่อนบ้าน ไม่ชอบใครก็อธิษฐานเพื่อเขา ขอพระเจ้าเปลี่ยนใจ ขอพระเจ้าให้มีใจที่มีความรัก ข้อที่เก้า บุคคลผู้ใดสร้างสันติ ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าจะได้เรียกเขาว่าเป็นบุตรของพระเจ้า นี่คือความรักเมื่อเราเห็นกรณีที่เราได้สร้างสันติในหมู่บ้าน มีวันหนึ่งแปะ รู้จักแปะไหม ลุงแสงแก้ว ก็แม่เอาเงินให้แปะเพื่อจ่ายค่าเกี่ยวข้าว แต่แปะเอาไปกินเหล้า แล้วเกิดการอาละวาดกันในหมู่บ้าน โอ้ยแปะไปไหน ยังไม่จ่ายค่าเกี่ยวข้าว แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง เอาเยเอง ผู้หญิงคนหนึ่ง มันเซงก็ไปสร้างสันติยังไง ภรรยาจ่ายค่าเกี่ยวข้าวสองร้อยบาท ให้เจ้าของเพื่อสร้างสันติ ไม่มีปัญหาแล้ว แปะก็ต้องอายที่ทำผิด เราหาโอกาสที่จะสร้างสันติ กฎของพระเจ้าคือจงแบกภาระของคนอื่น ใช่ไหม มีเพื่อนมีภาระไปช่วยเขา นี่คือความรัก ใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้า โคโลสีบทที่สามข้อสิบสอง ตรัสว่าเหตุฉะนั้น ในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเรียกไว้เป็นพวกที่บริสุทธิ์ และเป็นพวกที่ทรงรักจงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน การที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า จะทำยังไง เพราะว่าประเทศไทยเขาชอบเรียกอาจารย์ อาจารย์ ใช่ไหม บางคนไม่เป็นอาจารย์ แต่เขาชอบให้คนอื่นเรียกอาจารย์ รู้สึก อุ้ย ดีใช่ไหม รู้สึกสูงนะ พิเศษ ผมไม่ได้จบเป็นอาจารย์ครับ ผมจบเป็นพยาบาลนะครับ แต่โดยความพระคุณของพระเจ้า ผมเทศนาได้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าต้องจบโรงเรียนพระคัมภีร์เพื่อจะเทศนาพระคัมภีร์ใช่ไหม แต่ผู้ที่เชื่อ ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียก มีบางคนจบโรงเรียนพระคัมภีร์พระเจ้าไม่ได้เรียกเขา เรารับใช้เพราะพระเจ้าทรงเรียกเรา การที่จะเป็นคนที่ถ่อมใจดีที่สุด พระคัมภีร์สอนว่าถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว ผมยืนที่นี่ ผมต้องคิดเสมอว่าคุณอ่ะพวกท่าน องกับอากูดีกว่าเอีย คุณอาจจะไม่เชื่อ นี่คือใจของเรา เราทุกคนต้องถือว่าคนอื่นดีกว่าเรา เราก็จะมีใจที่จะรักเขาซึ่งกันและกัน ข้อที่สิบสาม โดยอดทนซึ่งกันและกัน และอ้าวแป๊บนึง ไปสะดุดแผ่นนี้ ขอสักครู่โคโลสีบทที่สาม ข้อสิบสามโดยอดทนซึ่งกันและกัน และยกโทษ โทษที ผมเห็นคำนี้เป็นละ เป็น เป็น เป็นพันครั้ง แต่ไม่ ไม่รู้เข้าใจว่าทำไมต้องไม่เห็นวันนี้ ยกโทษ เมื่อเรื่องที่จะเห็นคำศัพท์ที่คุณคิดว่าเป็นคำศัพท์อื่นมันจะไม่เห็น ยกโทษให้กันและกัน ถ้าผู้ใดมีครึ่งเรื่องทะเลาะกันผู้ใดพระคริสต์โปรดยกโทษให้พวกท่านแล้วฉันใด พวกท่านจงกระทำเช่นนั้นด้วย การที่พระเยซูยกโทษให้ความผิดบาปของเรา เราก็ต้องยกโทษให้ความผิดบาปของคนอื่นด้วย ไม่ว่าเป็นใครเนาะ และข้อที่สิบสี่ และเหนือสิ่งสารพัดเหล่านี้จงสวมความรัก สวมเหมือนสวมเสื้อเนาะ จงสวมความรัก ซึ่งเป็นเครื่อง ผูกมัดแห่งความสมบูรณ์ เป็นความสมบูรณ์ใครใครไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นความรักของพระเจ้า วันนี้เราจะทำพิธีมหาสนิท ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามเหตุว่าข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าสิ่งซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับพวกท่านแล้วนั้นว่าพระเยซูเจ้า ในคืนเดียวกับที่พระองค์ ถูกทรยศนั้น ได้ทรงหยิบขนมปัง